พริกไทย
นี่แม่จะผักหมักหมู
พริกไทยครึ่งช้อนชา
อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำตาล
น้ำตาล
ไม่เต็มช้อน
ไม่เต็มช้อน
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย หนึ่งทัพพีเหรอ
อืม
อันนี้อะไร
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
หนึ่งช้อนไอ้นะ หนึ่งหนึ่งสักพี
อันนี้ใช้หมูส่วนไหนอ่ะ
ฮะ
หมูสันในสันนอกหรืออะไร
สันใน
สันใน
ทำหลักหมูหมูหมูอะไรก็ได้ที่มันนิ่มมัน
หมูอะไรก็ได้ที่นิ่ม อันนี้ซอสญี่ปุ่นเหรอ
อืม ครึ่งครึ่งช้อนทัพพี อ่านี่เครื่อง
อันนี้เครื่องเครื่องในนั้นมีอะไรมั่ง
มีกระเทียมกับ กระเทียมกับ หัวผักชี
รากผักชี
เออรากผักชี เสร็จแล้ว เอามือ ใช้ใช้มือ ยำ
มือหยำ
อืม
อันนี้กินได้กี่มื้ออันนี้เยอะเท่านี้
อืม
กินได้หลายมื้ออยู่นะ
อืม ก็ มือหนึ่งแค่สามมือ
สามมื้อนะ
อ๋อแป้ง
เอาต้องใส่แป้งด้วยแป้งตาแมวอันนี้
ไม่แป้งมัน
แป้งมัน
ช้อนโต๊ะนะ เรากะเรากะได้หนึ่งช้อนโต๊ะ
นี่แป้ง สีสวยละสีสวย
เสร็จแล้วใส่กระปุกไปแช่ตู้ช่องแข็งครึ่งชั่วโมง
แต่กระปุกทั้งหมดเลยเหรอ
อืม
อันนี้พริกไทยคุณแม่วางไว้ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
ไปหากระปุกอยู่ มาลูกช่วยมา
อืม
แช่ช่อแช่ช่องแข็งเลยหรือเปล่า
ใช่ ช่องแข็งครึ่งชั่วโมง แล้วก็เอามาไว้ ไว้ที่ช่องปกติ ช่องเย็นนะ ช่อง
ช่องใต้ตู้ตู้แช่เย็นนั่นเหรอ
เออ ช่อง
อ๋อคือตอนแรกก็แช่ในช่องแข็งช่องฟรีซครึ่งชั่วครึ่งชั่วโมงแล้วก็หยิบออกมาวางไว้ใต้ต้องใต้ช่องฟรีซอีกอีกเท่าไหร่
อืมอืม นะ ก็ตั้งตลอด
เอาตั้งยาวไปเลย
เนี่ย
แล้วอยู่ได้กี่วันอันนี้
นะ อยู่เป็นอาทิตย์เลย
อร่อยมากหมูนี้ แต่ว่าอยู่ที่เทคนิคการทอดด้วยนะ
ใช่ถูก
แต่ตอนทอดต้องมาแอบถ่ายเลย
อืม ไปละ พอดีกระปุกหนึ่งพอดีเลย
เต็มกระปุก นี่ หนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุก เอาไปแช่ช่องฟรีซครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอามาใต้ย้ายลงมาใต้ช่องฟรีซ ยาวไปเลย
อืม